สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้จัดงานเตรียมงานวันเกิดลูกบ่าวศร ก็เลยให้แม่ปด บรรดาแม่ปดทั้งหลาย สาม สี่ ห้า มาแต่งอยู่ครัวกิน เรากำลังสิยั่วตำข้าวปุ้น โอ้ ขนาดเฮาก็เปิดงานก็คือกินหลายแท้
ก็เบิ่งคนมีก้อนเลยเนาะ แต่ละคน
อ๋อ มีเห็ดปวกพร้อมอันนี้นะ กำลังสิแกงเห็ดปวก
เนี่ยว่าสิตำเลย ว่าสิตำแล้วปะ
ยั่วซะก่อน
มันสิให้แกงอยู่
ก้นไม่เอา
อ้าว คือบ่เอาเป็ดออกมา ยายหมวย บ่มีเป็ดบ่
มีแล้ว
เออ เอามา เอาไป เอาไว้ สอง
เจ็ดโตบ่ได้โลบ้าง
โอ้ย
ไว้ซะก่อนซะ
มันมีแต่เป็ดน้อย มีเป็ดใหญ่
เอาอยู่ เอาลูกชิ้น แล้วก็เป็ดนี่แหละ ข้าวปุ้น แล้วก็จักหยังแน่และลิ้นเสียว ยังบ่ฮู้ สิถามลุง
ไปนะ มีเป็ดนั่น
บ่มี
อ้าว เบิดแล้ว
โอ้ มันคือบ่งามเนาะ อันพวกกระเทียมนี่แล้วไป
มันแห้ว แห้วเบิดแล้ว จังหวัดไทยแกเบิด
บ่มี เดี๋ยวสิถามลุงเขาอยู่แล้วยังบ่ฮับ โทร ทางพุ่นก็กำลังคั่วไก่อยู่ ในไสเลย มื้อนี้น้ำข้าวปุ้นน่ะสิมีอยู่สามอย่าง มีน้ำไก่ น้ำกบ และก็น้ำปลาพี่น้อง ปลาคอใหญ่
โอ้ย ตัวท้อยังมันน่ะ
ใหญ่
กบคือน้อยแท้ซะ นี่กบ พุ่นกับคั่วไก่ บักเล็กไปเบิด ตะกี้ลิ้นสิเอาไปแต่กับบักเบอร์สองคน นี่น้อยสองตัว เดี๋ยวบ่เอาไป เพิ่นแห้งขึ้นก่อน ต้องจกจอจิงแจอยู่ มันอัน ลิ้นว่าค้านเอาไป รำคาญ คันชูสองคนนี่เลย
ไม่เว้า ดอกไม้ดอกทา
จักโลกว่าข้าวปุ้นน่ะ 25 บ่
20 โลคือว่า
มันสิได้มาตืมอยู่ดอก
โอ้ย ลิ้นน่ะเฮ็ดหยังก็คือกันนั่นแหละครับ อันนั้นนะ อยากเฮ็ดน้อย หากอยากบอกผู้นั้นผู้นี้ อยากเฮ็ดนะ บ่อยากลงทุน หากอยากเฮ็ดกันถึงยามยังมาเลย ธรรมดาอยากเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดเลยนะ คันอยากเฮ็ดแล้วก็บ่ต้องประหยัดอิหยังดอก คันว่าอยากเฮ็ดแล้วก็บ่ต้องเฮ็ด เฉยอยู่ เฮ็ดแล้วก็แนวนี้แหละ ฮะ
เป็ดบ่มีก็เอานกอบโอ่ง
เอามาคั่วอยู่ สิเอามาให้คั่ว ผมยังลกขนไก่อยู่
เป็ดนั่นแหละ
บ่ได้เอานกมาลองมึง เอามาอบโอ่งลองมึงจัก 20 ตัวเนาะ
เป็ดก็ได้กัน
ฮะ ก็บ่ได้ยากเลย พอกินมื้อแลง ผู้เฮ็ดคั่วแล้วแล้วก็อันนั้น
ดีบ่
เฮ็ดแล้วแล้วก็อัดใส่โอ่งเอาไว้เฉย
บ่ได้หาปากบ่ได้ยิน
สิจ้างอยู่ตัวละ 10 บาทคือว่า
ได้ยินอยู่สละ เบิดมื้อก็ได้บ่
เด้ มันว่า มันไวบ่อยากคั่วบ่หนู
อันบัดที่คั่วแล้วบัดว่าเปลี่ยนใจบัดว่า
ตะกี้เฮาก็สิจ้างอยู่ ก็ว่าสิจ้างพี่น้องนี่แล้ว เฮ็ดมาแล้วบัดนอนคั่วไปคั่วมาเพิ่นฮอด 100 ตัว บัดสิขอมาป่นอีกละเปลืองไปอีก เฮาว่ามันยากจ้างพี่น้องเลยว่าบ่ได้จ้างพี่น้องเอ้ย แนวนี้แหละ นิสัยบ่าวสอนสิเป็นแนวนี้เอง แบบกล้าเว้าออกไปแบบนี้เลยน่ะนะ คันเฮาไปจ้างผู้อื่นผัดน้อยผัดลกไปลกมาผัดจ่ม โอ้ยเมื่อยเด้ เพิ่มให้แน่ ผัดเว้าอีกแล้ว อันนี้เอาไปจ้างคนอื่นเลย เจ้าจ้างเด้อตัวละ 5 บาทแล้วแล้วเลย ถึงมื้อแลงไปเอาแล้วก็จ่ายโลดเท่าใดตามนั้นตามนั้นตามนั้นน่ะนะ อยากขอมาป่นอีกเทื่อลกเมื่อยบัดนี้เนาะ นู่น 100 ตัวลกไปแล้วมันเมื่อย เมื่อยแล้วบัดนี้ผัด โอ้ย อันเพิ่มให้อีกเด้อติ ผัดว่า เมื่อยกระดออีก มันยากจังวะ เห็นอยู่ทำไม นี่นะ นั่นๆๆๆ เออ คันอยากให้กินแล้วจังเอิ้นมากินโลด ซอยนั่นก็เป็นตาเขาอีหลีพุ้น
เขาเขาเลย
มันออกมันสิไม่ให้มันอยู่เดี๋ยวนี้นะ นี่พุดเลยจ้ะ
มาจ่อให้นี่
บอกอันนั้น ว่านี่นะบอกให้โทร เขาได้เก็บเห็ดปวกก็ได้อยู่
มันบ่ได้ได้เฮ้ย ได้แต่เห็ดอันนั้นแล้วก็พากันเมือ
เล็มอ้วนอยู่ไก่ประกูดนั่นน่ะ
ไก่ลุงมืด ไก่ลุงมืด
มันสิเอาซ้ำแล้วจับสองตัวบ่ได้ ไม้มันดอกในหั่นนะ แล้วว่ากลางเว็นละลาย บัดกลางคืนมาละเยื้องหาก็บ่เห็นไก่
มันป่าเฮาอะ
เฮาว่ามีแต่ว่าไก่ตัวเองไปแล้ว ไก่จันจ้อย พอไปจักค่ำแล้วมันมาแซวๆ
มากิน
มื้อเช้าแล้วมา มื้อแลงแล้วก็เมือ ขวามทางเมือ เออ ยังเว้นเลย
นับจับมันมากินห้ำเนาะ
บ่ มันยันนอนป่า แถวกับมันนอนแถวต้นอันนั้นน่ะ เป็นยังมึงบ่ ต้นเขียนนอนน่ะ
ป๋า หัวคานี่กะเฮ็ดคักอีหลีเนาะ หลายอีหลี อยากได้หยังก็ไปเอาเองเด้อ ผักหยังก็ไปเอาเองเด้อ ไปเอาเอง เด้ บักฮุ่งก็ไปต่อยเอา
ใกล้ๆ นะ เบื่อเจ้าภาพเด้
เจ้าภาพ
นกนะหักตัวโค้แล้วนะก็ขึ้นเที่ยวมาแซ่นะก็กระเทินยาก บ่เอา
เขาก็เว้าแล้วอะ เขาก็เว้าแล้วค่ะ
เราบ่ได้ยากนะ เราก็จับมาเอา
เออ เอาโลดแหละ
แลงเด้อพี่น้องเด้อ
คนผู้ละโตสองโต
เอ้ย บ่ซ้อนเราแม่นสิพี่
เนี่ย ไผมาซื้อนกกระทาน่ะ
หมักอันเก่าแล้ว หมักอันตัวโง่มาขายมันเด้
เออ อีตานั่นนะ
อีหยังไปแหละ บ้านนั้น
มาตลอด อีตาอันบ้านอันนาลงทงนี่
เออ บ้านนาลงทง
แล้วเด้อ
เอาแกงเห็ดน่ะแล้วเลย
เอ้ย บ่ได้ยากได้
ป้า น้ำยังคือลายจะแกงเห็ดน่ะ
ห่วย สนามตอนมันน้อยมุดกินละ
มันสิบ่อิ่ม มันสิบ่อิ่มจักบ่
แม่นะว่ามันเฮ็ดกินตอนนี้มันเป็นอีหยังคือมีแต่เค็ม
โอ้ย คนกำลังมีความฮักเฮ้ย มื้อนั้นกับผู้บ่าวมาต่อยหมากอันนั้นกินแบบจู้จี้กันอยู่
ตัวเองไปต่อยว่าผู้อื่น เออ เว้าไปเด้อ มันก็ต่อยของมันได้
อ้าว ออกชื่ออีกแล้ว ว่าออกชื่อบ่ได้เด้อ
แต่ยังบ่อยากออกชื่อ แต่ยังว่า
ผมไปทางไหนล่ะ ไปตั้งทางไหน นี่น่าได้แกงเห็ดน่ะ ว่าแต่พดรวย
สุกแล้วบ่นั่นนะ บ่เบื่อตายบ่ มื้อนี้บ่อยากเดินทางไปทางใดอยู่เด้อ ว่าให้พาไปปากซองก็ยังบ่ไปได้มื้อนี้นะ ปะสิมาเบื่อเห็ดนี่บ่
อันนี้รู้ว่าเป็นหยังคือว่าอันบักทั่วมันบ่มี ยายโน่เก็บมาให้ยายกล่อง
อยู่ในอันนั้นน่ะแม่
หมอสองอันเนาะ
ป้า ว้าว อีหลีสุกอีหลีนี่บ่คือขาวจนพูนอยู่
กระชู
ฮะก็เอาลงเมื่อกี้นี่ได้
กินแล้วนะ
วันเสาร์ วัน
เนาะ ไอ้คือมันหาดนี่
โอ้ย ดอกมันน่ะ เขายังตั้งเทรลเลอร์อยู่ บ่ได้ยุบจักดี้
ก้อนหน่อยหนึ่งไอ้แมวเขาว่า สงสัยหิวข้าวไอ้นี่
โอ้ ตาย
หิวข้าวแห้งแล้ว
ว่าหั่นน่ะยังถ่าอยู่ เฮาก็เฮาถ่ายคลิปนั่น เฮาก็ได้ 9 นาที
เด็กที่มันหาดเลย
ย่านเป็นไส้ติ่งได้ เห็นบ่ตะมอนว่าแต่ไล่กินเหล้ากับหมาน่ะเป็นไส้ติ่ง คนมีบักหลายๆ คนหนึ่งก็บ่กิน กินเหล้ากับหมาผัดว่า เออ
มันก็หายได้กินข้าวได้
อีหลีได้ เฮาว่าแม่เฮาน่ะไว้แล้วก็ยังบ่ไว้ปานนี้ น้อยละเบื่อตายซ้ำได้ เอาโลด น้ำกันอัน คันย่อขึ้นไว้หลายนะ บักเล็กเฮ็ดน่ะเบิดมื้อ
ล้มหัวซักลง
ว่านี่ได้เรายัง
บ่ได้ ฉันได้ของเงินไป
คั่วนกนะบอกไอ้คันว่าอยากคั่วบัดนี้นะ จังเสียไม้คั่วอยู่ ลองเบิ่ง
มาขายน้ำให้กูเถอะ
พวกผู้เดียวบ่ไหวคือเก่า เรียกหลาย
โอ้ย เฮ็ดออกแล้วนี่ยังว่าเพิ่น
แล้วซ้ำผู้บ่เห็นอยู่เงินอยู่ป้าผู้ใด
เก็บ
หักกัน
เรื่องคั่วมื้อนี้ คั่วกินมื้อนี้
บ่แม่น คั่วบัดคั่วอันอีกขายพุ่นมันยังเหลืออยู่
ความหมายมันนั่น 200 โตนะ 1,000 บาท
ได้ได้ไอ้แม่
อ้าว 100 โตก็ 500
กงละติดเตานะปะเนาะ
คั่วนก
บัดกงมอนเฮ็ดแต่ติดเตานะ
น้อย
แม่คั่วร่วมกันเท่ากัน
ตลาดนี่มันคั่วร่วมกัน เฮาก็ยังว่าบ่ว่าง
เออ ยันพี่น้องว่ะ
คั่วนี่
มันว่ากันอยากคั่วมันว่า
แต่ว่าบ่ว่างเฮ็ดออก
เออ ยกคั่วผัดเฮาบ่มีหมู่เฮาก็บ่อยากได้ แต่เฮ็ดผู้เดียวเฮ้ย
คั่วร่วมกันแล้ว
ยาย
200 โต
ยายเชิญเราเฮ็ดนะ เฮาก็บ่ได้คั่วปานนั้นดอก เทื่อละ 100 นี่แหละ
เออ 100 มันก็หาคั่วเบิดมื้อเนาะ
เออ เว้าเรื่องคั่วนกไปนำบัดนี้ ท่านนี่สิเฮ็ดนำข้าวปุ้นพี่น้อง
เอากันจะนอนเป็นน้ำมวยแมวเอาไป 100 โต
มวยก็อีแมวนะ
โอ้ย สี่คนก็ร้อยละ คนละ 125 บาทก็บ่เฮิงดอก
ใหญ่มันอยู่ป่า
ไผมีโต่งมีหยังน่ะ สิไปเฮ็ดคลิปยามโต่งนำเขาเจ้านี่
โอ้ย อีตามอนอยู่ในห้วยหั่น
โอ้ย อีตาห่าเอ้ย มื้อแลงก็สิโทรหา
ในหางนาหั่น มื้อเช้าลงไปมันก็ตุ้มโพมกูตูดอยู่ น้ำห้วยลายโตบ่ได้
อยู่ซ้ายดอกว่า
จังสิโทรหา
ก็ซ้ายเด้
สิยังซอยปีบ่
เขาชิบ
ว่า
เขาซ้ายน่ะกับไผ
กับจุ่มไอเติง
เออ บ่แล้วให้เฮาไปได้ เฮาต้องกับตามอน ต้องไปกับคนหยา นั่งอันนี้อีกบ่บัดนี้
เอาเปียกนั่ง
ซอยหยังบัดนี้นะ ซอยเอาผักกะหล่ำลงบ่ แนวมันน่ะแนวใด
ผักกะหล่ำลง ใส่นี่
จังบ่ดำ บอกเดี๋ยวว่าใส่น้ำบักนาว
บ่ บ่ใส่ ใส่อันนี้แหละ
ใส่อันนี้ก็ได้
มักได้ดำๆ นะ มักได้ดำๆ นะ ฮะ ยังก็ เออ อันนั้นยังวะ ขาวๆ บ่มักปานใด
เอาลิ้นสิซื้อเบียร์มาเลย อย่าว่ามากินตอนนี้แหละ
เอามากินตอนนี้ เออ ว่า ปวด
เดี๋ยว เออ เนาะ
บ่กินได้
แม่นสิไปอยู่กินตอนนั้นให้เนาะ
เนี่ยมันแล้วกินตอนนี้แล้วเริ่มไป
กินเลยแหละ
โอ้ย เฉพาะจังแม่นหน่อยเนาะ
บ่ บ่
บ่เลย มันบ่ได้ค้างได้ไปนะ กินโลด
แล้วแล้วก็เมือเลย
ใส่บ่ได้มีอันนั้น
บ่ได้มีไผหนา เอาบ่ได้บอกว่าไผหลาย บ่ได้
หลายเนาะ
ฮะ
อะไรกันไม่ต้องพูด
ซอยปีเฮ้ย อยากเบิ่งซอยปีจวดๆ ลง
ใช่ ใช่ อันนี้นะนี่
เอาซอยใส่เคียงบ่ เฮาก็ดีว่าปลาดงจวดๆ คือผักกะหล่ำปี บ่เป็นดอกเนาะ
มันนี่
มาอีกเทื่อที่สองข้างนะ ประมาณ 4 นาทีอีกได้เมื่อกี้นี่ก็
ไปอยู่ดอก คืออยู่ลื่นอยู่ดอก
เห็ดปวกข้างสองถือมาครึ่งหม้อพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำลาย
นี่มีช่องคมบ่นี่
นี่เลย
ซอยฮะ เออ จะมีช่องคมมาซอย เออ เออ
ซอยปี
เอามันพดรวยๆ มันสุกอยู่นะ แกงเนื้อเสือพดน้ำแห้ง
ทางปีไปเฮ็ดหยังอีกบัดนี้
มันบ่แซ่บ แต่ว่ามันอันนั้นหลาย
หยาบ
โอ้ ใส่ตีน แล้วไปใส่ เอิ้นมาได้ไหม เดี๋ยวเฮาสิโทรหาลุงมืด บ่มีเบอร์ติน
ตินกับน็อตเทียบ่ โอ้ย จาง
นี่ก็จะเป็นหม้อน้ำข้าวปุ้น สองหม้อนะ ข้าวปุ้นนะ พอทโนแล้วเอานะ น้ำปลากับน้ำไก่ ก็สิไปเฮือนดีเขาเด้
เอากินข้าว 10 โมงเช้า
โอ้ย หมากหญ้าเขาสลิป
ได้มีสองคม สละ สละเจ้าไว้นี่ใส่ มีสองคม
ยังถามมีสองคมมาสวดสวด ส้มแล้วเป็นหยังบัดนี้ โอ้ บ่เป็นหยัง
หวานตาม
ตำแล้วก็บ่งมาโลดนะ บ่มั่นใจตัวเองดอกอันนี้
อย่าเบาเว้า ยังถ่ายอยู่
อย่าเว้าเรื่องไผอีกแล้ว
ใจเย็น บ่เข้าเนี่ย
กินโลด กินก่อนแล้วก็ออกเนาะ
บ่ได้
บ่ได้บ่
บ่เข้า
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อน เลี้ยวไปพ้อกันคลิปหน้าพุ้นแหละ จะสิถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปที่สอง ทีมงานแม่ปดเพิ่นยังสิอยู่นี่ยาวไปยาวไปอยู่ดอก บ่ได้เมือง่ายดอกมื้อนี้นะ คันเฮาบ่ไล่
ไล่ก็บ่เมือ
แล้วไปพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้อง สบายดี